สวัสดีครับท่านผู้ชม อืม มาดูแปลงนี้ อันนี้หว่านพร้อมกันกับแปลงแปลงข้างหน้าที่ผมถ่าย อ่าที่เป็น อันนี้ตอน ตอนปั่นเนาะน้ำมันเยอะเหมือนว่าพวกเอ่อ เอ่อผักบุ้งแดงนะมันเยอะผักบุ้งแดงเยอะทีนี้มัน มัน ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะถ้าผักบุ้งแดงมันมันเป็น มันอ่า นี่น้ำผมดูแต่ เอ่อแผงโซลาร์เซลล์หัวโค้ง ผมว่าถ้าผักบุ้งแดงเยอะแล้วมันเกิดพร้อมกับข้าวพอข้าวมันขึ้นมาแล้วผมก็จะ มันได้ประโยชน์สองทางเนาะเก็บผักบุ้งด้วยได้ข้าวด้วยนะความคิดเนาะก็เลยก็เลยไม่ได้เอาผักบุ้งออก บุ้งผักบุ้งแดงมันจะเต็ม เต็มที่นาเลย อ้วนจนนี่นะ มาดูน้ำที่ผมสูบออกเนาะ พอดีแปลงแปลงนี้น้ำ เจ้าของนาก็พอดีเลย ได้ข้าวที่ผมได้น้ำที่ผมสูบออก มันก็ มันก็ไหลแรงอยู่พอสมควรขนาดแดดวันนี้แดดแดดไม่ค่อยออกเนาะ แต่ อันนี้มันจะชุดชุดอะไรชุดนอนนาชุดเล็กเนาะ มันใช้ ใช้หกแผงเนาะ ตอนนี้ถ้าเราเอ่อ อืม ไอตัวนี้ถ้าถ้า ชุดนอนนาเนาะ ชุดของมันแต่มันจะเป็นชุดเล็กหน่อยถ้าเรา อันนี้คือ ปลั๊กไฟที่ใช้ อ่า อ่า ใช้กล้องวงจรปิด อืม ก็ไฟก็ใช้ได้อยู่ สุกวันนี้น่าจะแห้งอยู่พอดีมันมันเหลือ ทางนู้นผมแต่ทางนู้นสุกแห้งก่อนแล้วเหลือแต่ทางนี้แหละ เพราะมัน เพราะเราถ้าเราทำนาต้มถ้าไว้นานเนี่ยข้าวมันจะมันจะเสียอย่างที่ผม เอ่อ ดูที่ผมหวานมันก็มันก็เริ่ม มันเริ่มออกแล้ว ฝั่งสระทางนี้ ฝั่ง ฝั่งสระทางนี้ผมเอ่อ เลี้ยงปลานิลนะ พอดีปลานิลพอเราไปไปหว่านแหทีนี้มันมันกลัวเนาะมันก็เลยมันไม่ออกมากิน นะ มีแต่ปลาตัวเล็กๆมันไม่กล้าเอามากิน ก็มีอันนี้ข้อไก่ ไก่ เอ่อ อันนี้มันมัน มัน ฟักห้าตัวทีนี้มันมันมันตายไปตัวหนึ่งไม่รู้เป็นไรก็เลยเหลือสี่ตัวไก่ เป็ด ทั้ง เป็ดสามตัว เป็ดเทศสองตัว <laughs> และไก่ ไก่บ้าน ไก่บ้านสองตัว มันก็ ผมว่าไอ้ทำคอกทางนี้มันก็มันไม่มันก็ไม่มาอยู่ด้วยกัน มันก็มาอยู่ด้วยกันกับเป็ดนี่แหละ มันก็ เอา ไข่วันละสองสามฟองได้ทุกวันนะ มันมีเป็ดเทศกับ เป็ดธรรมดาเนี่ย ก็ พอจะได้ กินกับข้าว ก็ ปลา ปลาพอเราให้ให้อาหารแล้วหวานแหเลยมันไม่กล้าเอามากินเลยยิ่งปกติปลามันเยอะ แต่ก่อนหวาน ก็ มีแต่ตัวลูกมันเล็กๆเอามากินโอ้ แล้วลูกมันเยอะอยู่ บรรยากาศช่วงแดดร่มลมตกที่นี่อากาศ เวลาตอนนี้เวลาเวลาสักประมาณ บ่ายสามโมงกว่านะมันก็อากาศกำลังดีแต่ แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้มันมันปั่นมันมันใช้ นัดแดดถ้าแดดไม่ค่อยออกนี่มันจะ ถึงหกโมงอ่ะหกโมงเย็น ผม ถึงมาปิดมันก็ไหลตลอดนี่แหละ นี่นะ เลยให้ข้าวมัน ให้น้ำออกหมดนะไม่งั้นข้าวมันจะไม่ไม่งอกนี่นะก็เลยก็เลยต้องต้อง นะ ครับขอบคุณมากครับผู้ชม